มึงผ่านทุกคนได้แล้วจะผ่านกูได้ไหม
มันก็ไม่แน่หรอกครับ พี่ดีจริงเก่งจริงหรือเปล่าล่ะ นี่แง่แง่ ใส่ผ้าถุง
คนอื่นทำไมเตะข้างหลัง
คนนี้พิเศษใส่ไข่หน่อย
ไอ้จัน
พระองค์ไม่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
พระยาค่ะ
ว่าเจ้าจะเก่งสักเพียงนี้ อัศจรรย์ซะยิ่งนัก ขนาดห้าทหารเสือของข้า ยังล้มคว่ำ ไม่เป็นท่าแต่ละคน
โอ้โหพระองค์ก็ชมกล้าหม่อมฉันเกินไปพะยะค่ะหม่อมฉันไม่ได้เก่งไม่ได้ไปขนาดนั้นหรอกพะยะค่ะ
เฮ้ย
จำไว้ดีนะจ๊ะ สักวันหนึ่ง
ล้มออก ผ้าถุงก็ต้องปิดหน้าอก
แล้วของกูเอาผ้าถุงใครมาก็ไม่รู้
ทำไม
ขอเฉลิมชัยหน่อย
เหม็นด้วย
คนแพ้ก็ต้องถูกยามเกียรติของเขา ออกมายืนชมตรงนี้
ไม่ดิเห็นไหม
ยืนเรียงแถว
มึงใส่ผ้าถุงคือมากเลย
เดินตูดปิดเลย
เดี๋ยวเดินนางแบบด้วยนะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้โห
มีดนานบุรี
ไอ้ติดท่า
เดี๋ยวช่วงนี้โควิดมันแรงมันต้องใส่แมสกันหน่อย
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้อะไร
พระองค์
เก็บแมสเก็บกูทนดูไม่ได้
พระองค์ยังขาดอีกตัวหนึ่งพี่ค่ะ
ไอ้ติดท่า
ของใคร
ไอสัตว์ซักมั้งเลย
ห้าสาว
พระองค์
ก่อนจะมานั่ง
เกล้าของฉันอยากคลายเครียดเหนื่อยมามากแล้วขอให้พวกนางแบบพวกนี้เดินนางแบบบนแค
ทำยังไง
เดี๋ยว
ทวอล์กสักคนละรอบได้ไหมพะยะค่ะ
อาทิตย์หน้าผมต้องเป็นแบบนี้อีกป่ะครับ
ขอเดินแบบบนแคทวอล์กสักคนละรอบได้ไหมพะยะค่ะ
มันจะมากเกินไปนะ
เฮ้ยเกินไปได้จ้ะ
แค่นุ่งมาถูกนี่มันก็มากแล้วนะเว้ย
อ้าวพระองค์
คุณเป็นยอดขุนพลนะเฮ้ย
จะสั่งไหมพะยะค่ะ
เกรงใจเขาหน่อยเขาเป็นทหารเอกจู่ๆไม่รักษาหน้าเนี่ยมันจะทำยังไงได้
พระองค์จะสั่งไหมพะยะค่ะ
สั่งไม่ได้หรอก
สั่งไหมพะยะค่ะสั่งไหมพะยะค่ะถ้าไม่สั่งผมฉันก็ทูลลา
ไม่สั่ง ไม่สั่ง เดี๋ยวเรา ช้างก่อนข้อดาวประจำเมือง เอาไอ้ห้าทหารเสือยืนทำไมเดิน